สวัสดีค่ะ Yui in Lund จากประเทศสวีเดนนะคะ วันนี้ก็ออกป่าเก็บเห็ดค่ะ วันนี้มีเพื่อนมาด้วยนะคะ ลมแรงมากค่ะเช้านี้ แล้วก็เดี๋ยวจะให้มาดูตะกร้าของเรา นี่คือตะกร้าเก็บเห็ดของเราวันนี้ มีตะกร้าเล็กกับตะกร้าใหญ่ ตะกร้าเล็กเราเอามาใส่เห็ดดอกเล็กๆนะคะ ก็จะแยกดอกเล็กกับดอกใหญ่อะไรประมาณนี้ หรือบางทีก็จะแบบแยกระหว่างอันที่ปัดทำความสะอาดแล้วกับอันที่ยังไม่ได้ปัดทำความสะอาดนะคะ เพราะบางทีรีบเก็บแล้วก็รีบเดินตามเพื่อนตามพี่เจี๊ยบอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีถุงกระดาษ อันนี้จะเป็นแซนด์วิชค่ะ แล้วก็น้ำ ถุงกระดาษแซนด์วิชน้ำนี่เราจะเก็บไว้ในเป้นะคะ เรามาใส่ตะกร้าให้ดูเฉยๆว่าเรามีอะไรมาบ้าง วันนี้ก็จะเดินระยะไกลนิดนึง แล้วก็เตรียมถุงมาสำหรับนั่งพักด้วยค่ะ อายุมากขึ้นนะคะ ก็เหนื่อยก็ต้องพักบ้างแล้วค่ะ นี่ไงเจอแล้วค่ะ เห็นเปล่า แล้วก็ที่ตีนหน่อยดอกเห็นปะแล้วก็นี่อีกดอกนึงเอาปะเนี่ย อุ้ยนั่นนั่นนั่นมันจะจิ้มตาตาย
เอา <coughs> เอามึงไม่เห็นนะก็นึกว่ามึงเห็น
<coughs> หนูเห็นดอกนี้เอาแบกแบก
อ่าฮะ
อุ้ยอุ้ยสุดยอดมาก
โอ้โห
จัดการอุ้ยดอกเดียวเหรอเนี่ย
เออ
โอ้ยดูแบบเอช
ดูขาดิ
ดีนะคะพี่น้อง โอ้ยดูดีๆเลย ไม่มีใครมา อือหือ สุดยอดมากนะคะ ดอกเท่าฝ่ามือ ดูสิ โอ้โห ดอกสวยมาก ดูดูดีๆ ไม่มีใครมาแน่แบบเนี้ย เพราะเขาคิดว่ามันแห้งก็เลยไม่มีใครมา จัดการ โอ้ยโชคดีที่เรามาเก็บของเราก่อนนะคะ
ไปว่ะ
<laughs> มัวแต่ไปวิดวาดวิดวาของพี่เจี๊ยบมานี่ ค่ะดูแบบ เอช ดี สวยๆกันเลย สุดยอดมาก หลายดอกมากเขาเก็บก่อน โอ้โหได้มาทั้งพวง
พวงใหญ่มากว่ะ
สี่ดอก โอ้โหหลายวันแล้วเนี่ยมันแห้งแล้ว ไม่มีใครมา
เออ
จริงจัง ตะกร้ามันหมานในวันนี้
จริงจัง
นี่
อะไรวะเฮ้ยกูเดินมาไม่เห็นว่ะ
<laughs> นี่ค่ะใหญ่สิ
พี่เจี๊ยบ
ถ้าใหญ่อย่างเงี้ยแสดงว่าไม่มีคนมาเพราะมันอยู่มันเนินขนาดนี้ หนุนหนุนพี่ไปตรงนู้นเลย เลี้ยวขวาไปหนุนตรงเพอกอยอ่ะทำไงเล่าบอกแล้วให้มา จัดการเลยพี่ ได้หนึ่งแล้วก็ตรงนี้อีก นี่เห็นปะล่ะตำแหน่งเดิมแหละที่พี่เก็บวันนั้นอะที่พี่หนูชี้ที่พี่ไม่เห็นอะ
ว่ากูเหยียบตกใจหมด
ตีนหนูเนี่ยแหละเตะมัน
ถ้ากูไม่เห็นบอกแล้วยังช้าอยู่ตายังลาย
โอ้ยหนูเตะยอดมันเร็วๆเสร็จเลย โอ้
เฮ้ยแสดงว่าไม่มีใครมาจริงๆไปเห็ดแห้งน่าดูเลย
ย จะบอกอยู่
อืมฝนไม่ตก
เขาคิดว่าขอเข้ามาเด้อพี่น้อง ยังไม่ได้ตัดเด็ดค่ะ รีบดู
วันนี้ยุ้ยได้เยอะว่ะ
ดูสิตรงนี้ ดูดีๆ ก่อนที่จะเหยียบ
ดูดีๆมีรางวัล มันยังไม่ชุ่มเลยเรามาวันนั้นมันชุ่มเลย
ใช่ไหมฮะเฮ้ย ว้า ใช่ด้วย นี่ ว้าไปขึ้นสลึกเลย สองดอก อุ้ยสามดอกสิ ลึกมาก พี่เจี๊ยบดูดีๆใต้ต้นไม้ก็มีขึ้นว่ะ นี่สามดอก ตรงนี้นะคะ โอ้ยเห็ดร่มเต็มเลยค่ะอุ้ยดอกใหญ่มากพี่เจี๊ยบดูนี่
เห็นแล้ว
ดูอันนี้ โอ้ยนี่มันแก่แล้ว
เนี่ย
เห็ดร่มค่ะดูได้ โอ้ยใหญ่กว่าฝ่ามืออีก ตำแหน่งเดิมหนูบอกหนูชี้บอกพี่เจี๊ยบแล้วว่าตรงแถวแถวนี้นี่แหละ เห็ดร่มโอ้ยปีนี้ยังขึ้นน้อยนะ ปีที่แล้วพี่เจี๊ยบแบบว่าเยอะมาก นี่นะคะเห็ดร่มนี่คือหน้าตาเห็ดร่มนะคะ Storfjellskivling หรือพาราโซนในภาษาอังกฤษค่ะ อันนี้ลักษณะหมวกนะคะก็จะเป็นมีเกล็ดๆแบบนี้นะคะ ดอกแบบนี้กำลังน่ากินนะคะ แล้วก็อันนี้ขาค่ะ ให้ดูขาใกล้ๆค่ะเขาจะลายๆนะคะ แล้วก็ ใต้หมวกเห็ดเป็นครีบค่ะ สีขาวๆแล้วก็มีวงแหวน
มันขึ้นจนมันตายแล้วอ่ะ เยอะเลย
ใน ออกเร็วมากค่ะปีนี้ใครชอบกินเห็ดร่มออกป่าหาได้แล้วนะคะ อันนี้ค่ะคันเข็มล่ะ ถอนออกมาทั้งดอก ถอนออกมาทั้งดอกเลยเอามาโชว์ นี่ คันเข็มล่ะนะคะ คนไทยชอบเรียกว่าเห็ดน้ำหมากมีขอบ สีแบบนี้ อร่อยมาก
แล้วไม่ขึ้นนะ
จิ้มแจ่วพี่เจี๊ยบชอบมากอะ ร้านนี้ดอกแก่แล้ว เดี๋ยวมันก็มีพวกข้างในอ่ะ เดินไปเรื่อยๆวันนั้นเราก็เจอแล้วนี่ ดูดีๆเลยว้าย สุดยอดมากเลยค่ะ ดอกใหญ่มาก เอาเอาแตก สองดอก นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวขอ ให้ดูแบบ เอช ดี ก่อนนะคะ ดูกันชัดๆ ดอกแตกไปหน่อยนึง นี่ ดูกันชัดๆค่ะ เก็บค่ะ เก็บ เก็บ จัดไปนี่นะคะ สวยๆเลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายรูปนิดนึง โอ้ยขาก็หักเจี๊ยบเจอดอกใหญ่นะคะ
การเลยพี่
สองดอกเลยบอกแล้ว แต่ตำแหน่งนี้ต้องมี มันคาใจว่ามันไม่ได้สักทีหนึ่ง ดูแบบ เอช ดี ชัดๆ สวยๆ โอ้ยอยากถ่ายรูป กันเก็บเลย
โอ้ขาเละตุ้มเปะเลย
มันอยู่นานแล้วดิ กบกบกบ โอ้ย
ได้ได้ได้
นี่นี่นี่ค่ะ จริงๆได้มาแล้วนะคะ คิดว่ามันจะไม่เยอะตรงนี้ก็เลย
โอ้โหขาใหญ่มาก
ขาใหญ่มากอะ คิดว่าจะไม่เยอะขนาดนี้ก็เลยแบบว่า อาจจะเก็บนิดๆ ปกติได้ห้าหกดอกแล้วก็จะไปอะไรเงี้ย เอานี่อีกนะคะโอ้ยพี่เจี๊ยบดูดีๆเลยโอ้ยมันซ่อนอยู่ใต้หญ้า
กูไม่เห็นน่ะ
เอาก็
มึงแม่งแล้วกูหาเพราะกูไม่เห็นน่ะ
บอกให้เขาดูดีๆ
แต่หกสิบแล้วมองไม่เห็นเห็ดแล้วไปตามเห็ดเขาอ่ะ
เขาไม่เห็น
เยอะเลย กูไม่เห็นเจอ
สงสัยต้องหาเห็ดเลี้ยงพี่เจี๊ยบละหายดอกหนึ่ง โอ้ย ดูดีๆเลยนะคะ ขาเยอะมากอ่ะ
ขา ดูดูดูขา
โอ้ยโอ้ยทากทากทาก
โอ้ขาสวยมากเลย
โอ้ย ต่อให้มีคนมาแล้วเราก็ยังได้อยู่ยูหัน
สวยเริ่มเก็บ
อุ้ยต้องไปโซนนั้นพี่เจี๊ยบเอาเก็บสิ ไม่เอาเหรอ
เอ้ากูมึงจะถ่ายรูปกู
ถ่ายแล้วนี่ไง <laughs> ค่าน้ำมัน โอ้โหดอกแรกนะคะขอจับทิศทางนิดนึงค่ะงง
หืม
ฮะ อยู่ตรงนี้ไม่ได้ไปไหนเดินดูเห็ดอยู่กำลังจับทิศทางอยู่อ่ะเพราะวันนี้เราเข้าอีกทางนึงก็เลยต้อง ดูว่า มันยังไง เพราะถ้ามันจับตำแหน่งถูกแล้วมันจะรู้ว่าเห็ดมันอยู่ตรงไหนไง นี่ไงครับเจอแล้ว เจอตำแหน่งแล้ว โอ้โหพี่เจี๊ยบโอ้โห สามดอก ขึ้นมาแบบ นอนอ เอาเอาขาหัก เดี๋ยวดูต่อก่อนนะคะ เห็ดอันนี้ออกแล้วค่ะบรูนโซฟดอกสวยด้วยโอ้โหกำลังน่ากินเลยอะหมวกสีน้ำตาลแบบนี้ แล้วก็ขาประมาณนี้แล้วก็ข้างใต้มันจะออกเหลืองๆนะคะ นี่ สองดอกเก็บเก็บเลย
อ๋อ หาหาเพื่อนนะกูไม่ลงมานะกูมาแค่ตรงนี้นะกูยอมจับเมื่อกี้
จะมาหาที่โล่งๆสำหรับ นั่งพักผ่อน ไม่มาได้เห็ดจอย
จำไว้นะยุงเข้าผิดทางแล้วมันหาไง
คือเมื่อกี้เข้าผิดทางกันอะนี่พี่เจี๊ยบรอก่อน รอก่อนอุ้ยกันนี่เขาถ่าย เอช ดี ดูกันชัดๆนะคะ นี่โอ้ยโอ้ยมดมดมด ถอน เสร็จแล้วแบบนี้เรากบกันไว้นะคะ เปิดเยอะไปหน่อย เพราะจะถ่ายรูปแบบ เอช ดี ค่ะ
เนี่ยรอยรอยมันฉีกเข้าไป
นี่ ขอเดินเก็บเห็ดก่อนนะคะ อุ้ยดอกใหญ่มาก พี่เจี๊ยบ ไม่ต้องไปไหนแล้วอยู่ตรงกระเป๋าตัวเองเนี่ยแหละ ยังไม่หมดเลย ฝนจะตกไหมเนี่ย มืดมากเลย ฝนลงเม็ดน่ะ ดีนะมีเสื้อกันฝนมา
กูไม่มีเสื้อกันฝนมีถุงมา ฉันบอกว่ากูไม่ถุง
เนี่ยแหละตรงกระเป๋าพี่แหละที่พี่วางกระเป๋าอ่ะ
กูไม่มีอะไรนะเว้ยกูถุงดำถุงเอาถุงมาด้วยป่ะ
เอามาอุ๊ยเต็มเลยค่ะนี่ โอ้ย โพดโพ ของเราไม่ออกมาให้เห็นจะๆนะคะ ต้องหากันแบบนี้นี่ <coughs> มามามาพี่เจี๊ยบเร็ว หนูเพิ่งเจอกอเดียวหนูก็เรียกแล้ว วันนี้คนก็เยอะตามระเบียบนะคะโอ้ย เจอเห็ดค่ะ เจอเห็ด โอ้ย ดีใจ พี่เจี๊ยบเก็บไป แอบเก็บใต้ต้น แถบโน้น อุ้ยกอใหญ่มาก โอ้ย นี่ค่ะกอใหญ่มาก แล้วก็อ๋อนี่มีรอยคนมาเอาไปแล้ว แล้วก็นี่เพิ่งขึ้น เอ้ยโอ้นั่นมีคนมาตัดขาไปละ แล้วก็นี่ เอานั่นอีกเอื้อมไม่ถึงแล้ว เยอะมากนะคะ เดินหลงทิศไปหลงทิศมาก็เจออ่ะ โอ้ยแพนกล้องเร็วมากเลยอะ ตาลายกันไหมคะเนี่ย ขออภัย พี่เจี๊ยบมาเจอเวิ้งแล้ว ลงมา เดินผ่านไปแล้วค่ะ กลับมาก็เจออีก โอ้ย ขาใหญ่มาก ขาหัก อีก โอ้ยปาด อายดีนะ เดินมาเล่นๆ โอ้ยทำไมวันนี้หมานจังเลยอ่ะ เห็นป่ะ
โอ้โหนี่แหละมันชอบขึ้นโอ้โห
ดูดีๆซิมีอีกเปล่า
มันชอบขึ้นอย่างนี้แหละข้างต้นสนไอ้บุญมีบอกไม่ไม่ขึ้นต้นสนไม่ต้องให้หรอก
หนึ่งสองสามมาไหมโอ้ยสุดยอดมากค่ะ ทำยังไงเนี่ย <coughs> โอ้ยอันนี้ ต้องสองมือช่วยกันเลยทีเดียว โอ้ย สวยงามมากนะคะนี่ ให้ดู นี่ โอ้โห สุดๆ เกาะเดียวตรงนี้เนี่ย เนี่ย โหยสุดยอดมาก งามๆ นี่นะคะวางตะกร้าเห็ดไว้กับ เห็ดค่ะตรงนี้ มองยากนะ มันแห้งแล้วสีมันซีด แดดก็ออกบ้างหุบบ้าง ท้าทายสายตามาก ก็ยังได้ที่เดิมอยู่นะคะ เอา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  เจออีกต่างหากดอกหนึ่ง <laughs> ยังไม่พ้นตำแหน่งเดิมเลยนะคะนี่ น้องทากน้องทาก เดินมาเฉยๆก็ว่าจะเดินไปยืนรอตรงที่โล่งๆ ได้เห็ดเฉยเลย ตำแหน่งใกล้ๆเดิมเมื่อกี้นี้ ที่ได้เป็นกำอะ ในตะกร้าเล็กนี่คือทำความสะอาดแล้วนะคะ แล้วก็ใน ข้างๆนี่คือยังค่ะ ก็รีบเก็บแล้วก็รีบเดินตามกันค่ะ พี่เจี๊ยบไปไหนแล้วเนี่ย อ้า <laughs> โอ
ยังไม่เห็นไง วันนี้ไม่ได้เห็ด้หรอก
ย มานมานมานนี่
ตาลาย เออ
หันมาเจอพอดีจะไปตามพี่เจี๊ยบอยู่แล้วนี่
เออเป็น
ว้าย
ดอกเบลอเลย
ตัวเบลอเลยทากก็ ดู
ของที่
เพราะวันนั้นพี่เจี๊ยบไปเก็บข้างในแล้วหนูนั่งรออยู่ตรงนี้ไงทางเดินเข้ามานะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเวิ้งที่ แดดส่องถึงนะคะ มีหมูคุยด้วย เราก็จะแวะดูละค่ะ เพราะ ไม่รู้ว่าตรงไหนอะจำไม่ได้จริงๆด้วย วิธีนี้ได้ผลนะคะ เดินตามทางเดิน แล้วก็เจอแดดส่องก็หยุดดูนี่ได้แล้ว พอได้แบบนี้แล้วเราเจอดอกหนึ่งเนี้ยก็แสดงว่า เราต้องดูตรงนี้ให้ แบบถี่ถ้วนทางเลยเขาเก็บกันหมดแล้ว
ข้าง มันก็เดินอยู่เนี่ยเจ๊เนี่ย
โอ้ย โอ้ย
เยอะเหรอ
โอ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เอ้า ตัวเองก็นั่งจะเหมาะเฉยเลย โอ้ยมากกว่าสิบเว้ย อันนี้ก็สี่ดอกแล้ว ไม่เชื่อใครแล้วว่าเดินข้างถนนแล้วจะไม่ได้เห็ด เดินข้างถนนดิฟ้า
เมื่อกี้เขาอยู่ตรงนี้เนี่ย
ตอนนี้กำลังแหวกเห็ดอยู่นะคะ จะถ่ายรูปโอ้ยแค่กอเดียวกลับบ้านดูนะคะนี่ ให้ดูแบบ เอช ดี ก่อนนะคะ ให้ดูแบบ เอช ดี กันเลย นี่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  ตรงนี้สี่ดอก ตรงนี้ห้าดอก ตรงนี้อีกห้าดอก แล้วนะ อันนี้คือมุมตรงนี้นะคะ เดี๋ยวขอเรียงสวยๆหน่อย มาถ่ายรูปแค่เวิร์งเดียว โอ้โห สะใจมากค่ะ ไม่เสียแรงที่เดินออกมาตรงนี้ คิดว่า เออ ไม่เดินละ ชายป่าเขาคงเก็บไปหมดแล้ว แต่ก็เอ๊ะก็ไม่แน่ เมื่อกี้ยังเจออยู่เลย พอเดินออกมาเจอดอกนึงก็เลยเลี้ยวมานะคะ ตรงนี้เราที่เราเปิดไว้เราก็จะกลบนะคะ เราเปิดเพื่อถ่ายรูปนะคะ ถ้าไม่ถ่ายรูปเราไม่แหวกขนาดนี้หรอก เราจะถ่ายวิดีโอให้เห็นกันแบบ เอช ดี นี่ค่ะ แล้วนั่งตัดเห็ดตรงนี้แหละ ให้พี่เจี๊ยบหาไปก่อน พี่เจี๊ยบอยู่ที่เดิมเด้อ ไม่ได้ไปไหนพี่เจี๊ยบหายไปไหนเราก็ไม่รู้ บอกว่าจะเดินเข้าไปในไกลๆข้างในลึกๆ อุ้ย ได้วังนี้ไปก็เกือบเต็มตะกร้าเลยนะคะ อ้าว โอ้อยู่ที่เดิม เห็ดเต็มเลย จะไปแล้ว ได้กอหนึ่ง โอ้ยสวยมาก พี่เจี๊ยบไปไหนก็ไปก่อนเด้อ ขอเก็บก่อนเด้อ นี่นะคะ สวยๆเลย ให้ดูแบบ เอช ดี เอาอีกแล้วค่ะ ดูว่าเห็ดอะไร เดินรอพี่เจี๊ยบไป เดินรอพี่เจี๊ยบมา อันนี้ไม่ใช่ นี่เป็นเครมเหรอ สีเหลือง <laughs> ยังไม่ได้ไปไหนนะคะ อยู่ที่เดิม รอพี่เจี๊ยบรอไปรอมา เห็ดมันสงสัยตอนขึ้นตอนที่เรายืนรอ เดี๋ยวจะไปหาที่นั่งตัดเห็ดค่ะ เอาได้แล้วค่ะ วันนี้หมานมากเกิน ยังไม่ได้ไปไหนนะคะเนี่ย อยู่ที่เดิม อยู่บนถนนค่ะ เมื่อกี้ก็เจอสองหนุ่ม นี่ เปื้อนอ่ะ เราค่อยปัด เดี๋ยวไปดูพี่เจี๊ยบกันค่ะว่าจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวตอนนี้ ระหว่างรอพี่เจี๊ยบก็ตัดเห็ดเราไปก่อนนะคะ
มันได้เยอะจังวะ
แล้ววันนี้หมานถ่าย
โอ้ยุ้ยวันนี้มันได้เยอะเชียวเหรอ
กำลังถ่ายวิดีโอ ก็หนูนั่งอยู่ขอบถนนเมื่อกี้เนี้ยได้เกือบ ได้เต็มตะกร้าเนี้ยนั่งขอบถนนน่ะ
ทำได้เยอะจังวะเนี่ยกูไม่ได้
อันอื่นคือของอันเก่าสงสัยคนที่อยากกินเห็ดเขา มีบุญว่ะ <laughs> เออเขาบอกว่าถ้าได้เยอะให้เอามาเผื่อเขาด้วย
อยากกินเห็ดอ่ะ มันจะดอกใหญ่ๆเลย
ถ้าไม่มีใครช่วยกิน มันเป็นจากของเขาป่าวะ
อืม
เขา
วันนี้มึงได้เห็ดเยอะเป็นประวัติศาสตร์เลย
เขาทักมา โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปอีกโซนหนึ่งนะคะ ไปดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไง นี่นะคะ ก็จะแบบว่าเดินไปดูเฉยๆว่าถนนมันตัดตรงไหน ก็ได้เฉยเลย อ่ะ มีคนมันเตะเห็ดไว้ด้วยแหละ ก็เลยเห็น มีคนเตะเห็ดไว้
ไม่ดอกใหญ่นี่วะ
นั่นดอกหนึ่งเก็บไว้
ไม่ดอกใหญ่นี่ไหวอยู่
อืม ก็จะมาดูเฉยๆว่ามันสุดทางยัง แล้วมีคนเตะเห็ดไว้นั่นน่ะ กอเบลอเลย เทียเกียวซบนะคะ
เอาว่ะ
เห็ดหมวกส้มขาลาย เห็ดหมวกส้มขาลาย แต่ว่าโดนหนอนกัด น่ารักดี <laughs> โดนหนอนกัดขาเก็บเร็ว
ว่าเลย อือหือ
เก็บ ถ้าบอกอยู่ว่ามีตรงนี้ จำตำแหน่งได้ เดี๋ยว
มึงจำได้เลย
โอ้ยโอ้ย โอ้โอ้ยนี่อีกได้โอ้ย
เยอะเลยเยอะ เหมาะไหมล่ะ
ขอเก็บแล้วกันนะ
ไม่มีใครมาไหม
ระหว่างนั้น
ไม่มีใครมาไหม
นั่นนั่นเห็นเปล่า
เห็น
มาถึงต้นสนเลย ค่ะ
บอกแล้วคันตะเล่นมันน่าขึ้น
ก็วันนั้นเราก็มาตรงนี้ไงก็ได้ไง
กูจำไม่ได้จริงเหรอ
เออ ก็มาเนี่ยแหละ หนูว่าแหละพาพี่มา หนูจำได้
กูจำไม่ได้
จำหน่องได้ มองกล้องหน่อย หนึ่งสองสาม นี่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  ว้าว เวอร์ไปไหมคะ <laughs> ว้าย ถ้ากิน นี่ ที่ว้าวคือไม่ได้ว้าวดอกเล็กนะคะ คือว้าวอันนี้
เออมานี่ เฮ้ยข้างหน้าคุณช่วงมันคนจะเยอะนะยุ้ยเนี่ยตรงนี้
โพดโพ โพดโพ ดอกใหญ่มาก ดูได้
ก็ถึงบอกว่า
มาแล้ว อาทิตย์หน้าต้องมานะคะนี่ โอ้ยสวยมาก สวยมาก สวยมากต้องมา
แกงแล้วเว้ยยุ้ย
เร็วมาเก็บ นี่นี่นี่เข้าไปใน
พูดไม่หรอก
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ต้องเข้าไปดูในนี้ให้หมดเลย
โอ้ได้
จำได้เลยค่ะ สวยๆ ดึงมาเลย กบด้วย อุ้ยกำลังน่ากินเลยด้วยเนาะ
อืม แกง
ช่วยกันดูเลยตรงนี้ตึงกำลังเลย
เคยด้วย แกงแล้วเว้ย
มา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  รอก่อนรอก่อน
ไม่มีใครมาเห็นมัน
รอก่อนอุ้ยดอกดีมากอะบอกแล้วให้เดินมาชิดสุดซอยป่า
อืม
โอ้ย
ไม่แกงแล้ว
สวยเอาเก็บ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  ดึงออกมาเลยถอนออกมาไม่ตัด
อันนี้มันมัน
มีคนโตเข้า
มันเป็นแมง
หาได้เดินอ้อมมาเฉยๆนะคะ ได้เห็ดเฉยเลย วันนี้มากับ ดวงเห็ดไม่ได้ออกป่านะคะ
ยังมาก
เดินวนไปวนมาก็ใกล้ๆตำแหน่งเดิมอะค่ะ ก็ยังได้อยู่ นี่
สวยไหม
อ้าว โอ้ยเหยียบอะไรไหมเนี่ยจัดการเลย ถ่ายแล้ว ถ่ายอยู่เนี่ย โอ้โห โชว์โชว์หน่อย กดไปด้วยนะ กดไปมิดเดี๋ยวไปดีๆแหล่งเห็ดเรา เดี๋ยวนะ นี่พี่เจี๊ยบผ่านมาแวบหนึ่งเต็มมือเลย
ดูซิเนี่ยมันขึ้นปลานี่แหละมันขึ้น ต้นเดือกนี่แหละที่จำได้
ตอนนี้มานั่งตัดเห็ดกันนะคะ ก็รีบเก็บ รีบดึงดึงดึงใส่ถุงมา วันนี้คนเยอะเนาะ สักกี่คน
เป็นสิบ
มากกว่าสิบคนอะ
ตอนแรกก็สองสี่สอง
เราก็เก็บแล้วก็หลบเก็บแล้วก็หลบคนลงทิศลงอะไรบ้าง แล้วก็ย้อนกลับไปกลับมาก็ยังได้เห็ด ก็เดินได้เห็ดบนถนนนั่นแหละ ก็จะมีบางส่วนที่ทำความสะอาดแล้วกับบางส่วนที่ยังไม่ได้ทำของเราก็เหมือนกัน ของเราก็คือที่ทำความเสร็จแล้วมันจะอยู่ในตะกร้า แล้วก็ที่ยังก็จะเป็นแบบนี้ มันทำไม่ทัน มัวแต่แบบมานั่งตัดแล้วแบบ มันต้องไปต่อ ก็บางทีก็นั่งพักแล้วก็เดินไประหว่างหาเห็ดก็ หรือว่าเดินช่วงระหว่างย้ายโซนจากโซนหนึ่งไปโซนหนึ่งก็เดินไปตัดเห็ดไป ปัดไปตัดขาไป ตอนนี้ย้อนมาดงเห็ดร่มนะคะ มาเอาเห็ดร่มเมื่อกี้ไม่ได้เก็บไป เพราะว่า กลัวไปเดินแล้วมันจะเละค่ะ ก็เลย กลับมาเก็บตอนนี้นะคะ อืม ก็จะเอาสองดอกเนี้ยค่ะ โอ๊ยเขาติดกันอยู่ด้วย เอาเอา อืด เอาเขาติดกันอยู่ค่ะ โอ้ มันเริ่มแก่แล้วอ่ะ เริ่มแก่นิดนึง แต่ยังกินได้อยู่ คิดว่า นี่นะคะ เห็ดร่ม ขาลายค่ะ นี่หมวกครีบนะคะ แล้วเขาก็จะมีวงแหวน เอาสองดอกนี้ไปค่ะ ตรงนี้เห็ดร่มเยอะมากนะคะ มีทั้งหมดสิบเอ็ดดอกค่ะ ดอกใหญ่มากอะใหญ่กว่าฝ่ามือเราอีกอะ นี่ก็อีกดอกหนึ่งล้มอยู่ อะไรเนี่ย แล้วเมื่อเช้านี้มาหรือเปล่าเนี่ยคะ <laughs> สามดอก
นี่ดอก
สาม
อ่าแล้ว ดูเดินขึ้นมาไม่เห็นโอ้โหสวยน่าดูเลยอ่ะ โอ้โห
ยังกินได้อยู่ไหมเนี่ย
ขึ้นได้
เนี่ย ยังกินได้ใช่ไหม มันแห้งเหรอ
ได้ กูว่าเดินมาไม่เห็น
จะออกกันแล้วค่ะ แต่ว่าพี่พอเจอ อีกไม่เท่าไหร่ก็จะลดละ โชว์โชว์ด้วย ความงาม นางสาวไทย โอ้ยสุดๆ
กรีด
เครื่องกำลังร้อนไง
ลูกค้า
เอออุ้ยสวยมากอ่ะ ดอกนี้สวยแบบ perfect มาก โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ออกจากป่ามาแล้วนะคะ ลมแรงมากค่ะข้างนอก ท้องฟ้าสวยงามนะคะ สีฟ้าสวยแล้วก็ก้อนเมฆก็สวย เดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้วค่ะ อยู่ที่รถแล้ว ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกันเช่นเคยนะคะ เราเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ จาก Yui in Lund ประเทศสวีเดน สวัสดีค่ะ